ระวังไฟล์ดาวน์โหลด .apk ถ้าเราไม่รู้จักลบออกทันที สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าเว็บไซต์หาคู่หรือว่าแอปดูหนังฟังเพลงฟรีๆนะครับ เว็บไซต์อาจให้เราดาวน์โหลดไฟล์เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันอาจจะฝังไปด้วยมัลแวร์หรือว่าแอปรีโมทควบคุมมือถือของเราก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักไฟล์นั้นเป็นอย่างดีนะครับ ในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันลงท้ายด้วยนามสกุล APK นะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้นะครับ มันสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันด้วยตัวมันเองได้นะครับ โดยที่ไม่ผ่าน Play Store นะครับ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเข้าเว็บไซต์หาคู่ แล้วเว็บไซต์ให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับ เพื่อมาติดตั้งในเครื่องของเรานะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนทันทีว่าไฟล์อาจเป็นอันตรายเหมือนในรูปภาพนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้ยินยอมดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาไว้ในเครื่องของเรานะครับ แต่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมาในรูปแบบไฟล์ลงท้ายด้วย .apk นะครับ สมมุติว่าถ้าเราหลงกดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ เราอยากรู้ว่าไฟล์ .apk ตัวนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนของโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ในโทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้อมันอาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าตัวจัดการไฟล์ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดคำว่ารายการดาวน์โหลดนะครับ โทรศัพท์บางเครื่องมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันลงท้ายด้วย .apk นะครับ ให้เรานะครับลบไฟล์ที่เราไม่รู้จักออกทันทีนะครับ ห้ามเปิดและติดตั้งเข้าไปในเครื่องนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นแอปพลิเคชันดูดเงินก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเผลอกดเข้าไปติดตั้งนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อให้เราไปตั้งค่าหรือกดยอมรับให้ไฟล์ APK นะครับ เข้ามาติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่ไม่ผ่าน Play Store อันนี้อันตรายมากนะครับ อย่าติดตั้งลงในเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไฟล์ที่ไม่รู้จักหรือนามสกุล APK นะครับ แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ลบออกได้เลยนะครับ อย่าเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักไฟล์ตัวนั้นเป็นอย่างดีนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ โทรศัพท์ของเพื่อนๆจะถูกแฮ็กข้อมูลจากผู้ไม่หวังดี หรือว่ามิจฉาชีพก็ได้นะครับ สวัสดีครับ